ค่ะวันนี้ทิพย์ก็จะพามาทำลายมัดย้อมลายนี้นะคะ ถ้าทำเป็นแล้วเนี่ยก็นำไปต่อยอดประยุกต์ใส่เสื้อผ้าได้เลยอันดับแรกที่จะต้องเตรียม นะคะ ก็คือหนึ่งผ้านะคะที่เราจะย้อมสอง ต้องใช้ดินสอด้วย แล้วก็ไม้บรรทัดหนังยางนะคะ จะใช้ดินสอ อะไรก็ได้นะมาเขียนนะคะ เป็นนะคะทิพย์จะร่าง อันดับแรกเพื่อนๆกางผ้าออกตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เราจะต้องทำการพับผ้าเพื่อที่ว่าเราจะ จับมุมนะคะ กางผ้าออกแล้วก็จับระเบียบภาพให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ ก่อนผ้าก่อนจะย้อมเนี่ยก็นำไปชุบน้ำแล้วบิด หมาดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตีเส้น เอียงๆแบบในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ตีแบบเอียงๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมกำลังสวยนะคะ อ่า ตีให้ได้สามเหลี่ยมแบบนั้นแล้วทิพย์จะวาดโค้งตรงตรงมุมนิดนึงนะคะ ดูตรงหัวลูกศรให้โค้งนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาเราจับจีบ นะคะ เวลาเราจับจีบมันจะได้จับง่าย เสร็จแล้วก็ จับจีบตามเส้นที่เราวาดไว้ได้เลยนะคะ ค่อยๆดันผ้าไปแบบนั้นนะคะ เมื่อเราดันผ้าเสร็จแล้วค่ะ ลักษณะผ้าที่เราจับจีบอะค่ะ มันจะต้องอยู่เป็นแนวตรงนะคะ เส้นดินสอมันจะต้องอยู่แนวตรงแบบ ในคลิปวิดีโอนะที่หัวลูกศรชี้แนวตรงแบบนั้นนะคะ อ่าแล้วก็ใช้หนังรัดหนังยางรัด รัดให้แน่นเลยนะคะ ถ้าเรารัดหนังยางไม่แน่นนะคะ ลายแบบเนี้ย เอ่อเมื่อเรารัดหนังยางไม่แน่นสีเขาจะซึมผ่านหนังยางไป แล้วทีเนี้ยมันก็จะไม่เกิดเป็นลวดลายที่เราต้องการนะคะ ให้รัดให้แน่นเลยนะคะ ลายนี้ ทิพย์จะมัดประมาณสามวงนะคะ หรือจะมัดถี่กว่านี้ก็ได้นะคะ ลายนี้สามารถเอาไปประยุกต์พลิกแพลงใส่บนเสื้อได้เลยนะคะ มัดจนแน่นเลยนะคะ จะใช้ด้ายมัดก็ได้นะคะด้ายเส้นด้ายมัด มันจะได้แนวเส้นเส้นรอยกดทับที่เล็กลงกว่านี้นะคะ แต่ทิปมีหนังยางทิปก็เลยใช้หนังยางมัดแทน มัดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะอ่าอันนี้ทิปมัด หนึ่งผืนเนี่ยทิปมัดหลายอัน เสร็จแล้วนำสีย้อมผ้าที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงใส่ผ้าได้เลย เอาลายเนี้ย ลายนี้ต้องหยอดสีเต็มแบบนี้นะคะ ถ้าหยอดเฉพาะบริเวณที่เรามัดนะคะ ลายมันจะไม่ออก มันจะไม่ได้แบบ ในคลิปที่ทิพย์ทำให้ดูนะคะ เราจะต้องเทสีบนผ้าไปแบบนี้เลยนะคะ มันถึงจะได้ลายที่เราต้องการอ่า แล้วก็บีบบีบผ้านิดนึงเพื่อให้สีเขาซึมเข้าไปนะคะ หลังจากที่ทิพย์ เทสีใส่ผ้าแล้วค่ะ ทิพย์จะหมักผ้าค่อนข้างนานเพื่อที่ว่า ให้สีเขาซึมลงสู่ผ้าได้ดี แล้วก็การยึดเกาะค่ะ มันจะดีกว่าการหมักผ้าในระยะสั้นนะคะ เนี่ยนะคะทิพย์ก็ ผืนนี้ใช้เทคนิค ราดสีลงไปบนผ้าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทิพย์จะนำผ้าวางผึ่งบนตะแกรงเพื่อที่ว่าถ้าเราแช่ผ้าไว้กับสีย้อมในนั้นนะคะ มันจะเป็นคราบคราบสีค่ะมันจะน้ำสีมันจะไม่ทั่วผ้าใช่ปะคะแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นคราบด่างๆสีมันจะไม่เสมอกันอ่ามันจะไม่สวยทิพย์เลยเอามาพักไว้บนตะแกรง แล้วก็ หมักงานเสร็จแล้วครบชั่วโมงแล้วเราก็จะนำมาล้างออกด้วยน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ
จะเห็นว่าขั้นตอนนี้ ถ้าล้างแล้วไม่มีสีออกมาก็คือเป็นปกติธรรมดา
จะแกะลายแล้วค่อยล้างก็ได้หรือจะไม่แกะ
มีสี
แล้วล้างก่อนก็ได้ไม่มีผลนะไม่มีผลแล้วไม่มีผลต่อผ้าไม่มีผลต่อสีย้อมแล้วนะคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยมีสีออกนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง
ก็ล้างน้ำเสร็จแล้วก็เราก็จะไปสู่กระบวนการถัดไป
กัน
<laughs> อ่าแล้วนี่คือหน้าตาลายที่เรามัดกันนะคะ อันนี้ทิปเลือกใช้เป็นโทนสีเดียวนะคะสีน้ำเงิน ในการย้อมเนี่ยมันจะได้เป็นลายแบบนี้นะคะ อ่าเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ได้เลยใส่เสื้อใส่ชุดเดทได้เลยสำหรับท่านที่สนใจลงเรียนนะคะทิปก็มีคอร์ส การย้อมผ้าแบบสั้นๆอ่าอย่างชุดนี้นะคะจะเป็นชุดทดลองย้อมสองร้อยเก้าสิบซึ่งจะได้รับเทคนิคนะคะเทคนิคการย้อมผ้าขายของทิปไปด้วยชุดนี้จะได้สีย้อมผ้าขนาดยี่สิบกรัมสามซองนะคะแล้วก็น้ำยากาว ขนาดสามสิบมิลลิลิตรไปสองซองนะคะ แล้วก็ มีวิธีทิปมีวิธีการใช้งานให้ทุกตัวไม่ต้องกลัวว่า ทำไม่เป็นใช้งานไม่เป็นทิปมี วิธีการทำแบบง่ายให้นะแล้วก็สามารถทำเป็นได้ในห้านาทีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวล็อกสีไปให้สองขวดไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นทิปมีวิธีการใช้งานให้หมดทุกตัวนะคะสำหรับคนงบน้อยทิป แนะนำให้ลงเรียนชุดนี้ได้เลยค่ะอ่าเพื่อแบบท่านแบบจะได้นำไปต่อยอดในด้านต่างๆได้นะคะ มีทิปมีถุงมือหนังยางไปให้ด้วยนะคะถ้ากลัวมือเปื้อนนะคะจะส่งให้ฟรีนะคะส่วนชุดใหญ่นะได้น้ำยาชุดใหญ่ตามในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ชุดนี้ทิปมีเสื้อยืดให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะชุดห้าร้อยห้าสิบจัดส่งให้ฟรีแบบโอนนะคะแบบปลายทางมีค่าส่งสนใจโรงเรียนก็ทักแชท หาทิปได้เลยนะคะ